สวัสดีครับ อยู่กันเกม Dota 2 Auto Chess นะฮะ อันนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นธีมของ Centaur or Beast นะครับ หรือก็คือมีตัวใหม่นั่นคือ Leshrac นั่นเองอ่ะเนื่องจากผมยังเล่นไม่ได้คลิปนะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาลองแนะนำดูว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างครับ อย่างแรกเลยนะฮะ Enchanted เนี่ยมี 3 ภาษาแล้วนะครับ ก็คือ Druid Centaur และก็ Beast นั่นเองครับ นั่นก็เท่ากับว่า Centaur เนี่ยมันมีมากกว่า 2 ตัวแล้ว โดยความสามารถของภาษานี่ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็คือตัวเซนทอร์ทุกตัวเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไป มันเริ่มเข้าสู่ต่อสู้เลยครับ ก็คือจะพุ่งไปก่อนเลย 2 ตัวทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับ อันนี้ก็คือปกติของขั้น1นะ ส่วนขั้นที่ 2 ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ อันนี้บอกตามตรงยังไม่เคยเล่น ยังไม่เคยลองนะครับ แต่เท่าที่อ่านดูแปลๆดูก็เหมือนกับว่าทุกๆการเคลื่อนที่การ move ของตัวโจมตีใกล้ทุกตัวนะครับ ทุกตัวเลย จะเป็นการ stampede นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเซนทอร์ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันเลย ก็คือตัวตีใกล้ทุกตัวมันสามารถพุ่งเข้าไป stun ได้ ทะลุผ่านศัตรูได้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ เฉพาะตัวตีใกล้ อัปเดตอันต่อมาครับ ถ้าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย ตัว Legendary Pool นะครับ ปกติมันจะมี 8 ตัว ตอนนี้ 10 ตัวแล้วนะครับ ก็เพิ่มเกลือขึ้นมา <laughs> ปกติมันสุ่มหายากอยู่แล้ว ตอนนี้ก็สุ่มอาจจะง่ายขึ้น แต่มันอาจจะเจอตัวที่ต้องการยากขึ้นนะฮะ เพราะว่าตัวมันเยอะขึ้นนะ ซึ่งก็ระบบแบนตัวนะครับ น่าจะได้ใช้กันมากขึ้น โอเคครับอัปเดตอันต่อมาครับ อันนี้คือหน้าต่างของ list ตัวละครนะครับ อาจจะดูเล็กลงนะครับสำหรับไอคอนตัวละครต่างๆนะฮะแต่ก็นี่ครับอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือในเรื่องของการกดที่ตัวนั้นๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียด detail ออกมานะครับก็สามารถกดดูในเกมได้เลยฮะระหว่างเล่นเนาะปกติเนี่ยเราก็ดูกันเองได้อยู่แล้วนะครับเวลาเรามีตัวนั้นๆ ซึ่งระบบนี้น่าจะมีประโยชน์กับตัวที่เราไม่มีนะครับตัวที่เราไม่มีอยากดูตัวนี้อยากดูตัวนี้ก็กดดูได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมากันที่ตัว Leshrac ดีกว่า ตัวใหม่นะครับใน patch นี้อัปเดตเข้ามาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วหรือเปล่า <laughs> อ่ะเป็นผสาน God นะครับเป็นผสาน God God นี่ปรับ balance ใหม่เหมือนกันครับ ขั้นแรกเนี่ยลด cooldown 33 เปอร์ขั้นที่ 2 อีก 33 รวมทั้งหมด 66 เปอร์นะครับปกติมัน 100 เปอร์นะฮะถ้าขั้น 1 ขั้น 2 แต่ตรงนี้ก็จะมีขั้นที่ 3 โผล่ขึ้นมาครับก็คือ 6 ตัว 6 ตัวเนี่ยก็จะมี ability พิเศษนะครับยิ่งใช้ skill ยิ่งลด cooldown <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าผมแปลผิดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่คือ skill มันจะออกมาทีๆมากๆเลย แล้วเขาบอกว่า item ด้วยนะครับ อย่างเช่นพวก Black King Bar พวก item กดใช้ต่างๆนะครับก็จะลด cooldown ลง 50%ซึ่งก็จะโหดอยู่ ส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยได้สัมผัสนะครับว่า6 God นี่มันจะเป็นยังไงนะ ก็มาแปลให้ดูเฉยๆก็ถ้าใครมีข้อมูลที่แน่ชัดลองเล่นแล้วมาแชร์กันได้นะครับอ่ะตัว Leshrac ครับก็จะเป็นผสานเซนทอร์นะฮะเป็น God Centaur และก็ Druid มี 3 ผสานเลย เท่ากับว่า Druid ตอนนี้มี 6 ตัว แต่ Druid ก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นดาวง่ายเฉยๆ มาใช้ต้นเกมได้ แต่ท้ายเกมถ้าออกมา คู่กับ God ผมว่าก็ไม่เลวเลยนะครับไปคู่กับ Beast อะไรอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะตรงคอนเซปต์เขา Centaur or Beast หรืออาจจะเห็นฝูงหมีจำนวนมากเลยนะครับพ่อหมีออกมา summon หมีแบบรัวๆเพราะว่าได้ God มาลด cooldown และ Elder Titan เนี่ยมันเป็นทั้ง Druid ทั้ง God นะครับไปง่ายเลยไปง่ายเลยผมว่าอาจจะได้เห็นหมีรัวๆหรือไม่ก็ Nature Prophet ที่แบบ summon ลูกออกมารัวๆเหมือนกัน Druid ก็อาจจะพังงาดขึ้นมาฮะใน patch นี้ทั้งที่ตัวเองแค่มีความเป็น 3 ดาวง่ายเฉยๆ ต่อไป combo คู่กับ God ไปคู่กับ Beast ได้นะครับ Beast จะช่วยในเรื่องของ damage ทั้งทีมนะฮะส่วน God ก็ลด cooldown ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะบิ้วไปทางไหนนะครับนี่ก็คือเสน่ห์ของเกมเกมนี้นะผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกตรงที่ว่าผสานมันเอื้อให้กันไปได้หลากหลายนะครับอาจจะมีแต่ตัวซ้ำๆเดิมๆที่ skill เดิมๆแต่ผสานเนี่ยฮะมันช่วยให้เราเล่นได้หลากหลาย ต่อไปครับมาดูตัว Leshrac กันดีกว่า skill จะเป็น Pulse Nova นะฮะ skill Ultimate ทำ damage รอบตัวนะครับทำ damage เป็น magic ก็ไป combo คู่กับ mage ได้เหมือนกันนะฮะ damage per second อยู่ที่ 100 125 และ 150 นะครับยิ่งเพิ่มดาวก็ยิ่งเพิ่มระยะนะครับ300 350 400 นะฮะ mana อยู่ที่ 20 ต่อวินาทีนะครับเท่ากับว่าถ้า mana 100 นะฮะ damage 100 ต่อวินาทีก็ 1,100 นะครับได้ damage 1,000 ก็ไม่เลวเลย ถ้าได้ผสาน mage มาลดต้านเวทก็น่าจะแรงขึ้นอีก 30 เปอร์นะฮะ แล้วก็มีปรับ balance อื่นๆอีกนะครับ อย่าง Witch Doctor ครับปรับนิดเดียว skill เด้งชิงไปลดลงนะครับ อย่างละ1นะฮะขั้น 2 เหลือ 5 ขั้น 3 เหลือ 7 นะครับ Dazzle ก็ถูกปรับ balance อันนี้น่าจะหนักอยู่เพราะว่าปกติ 3 ดาวมันจะ cooldown อยู่ที่ 10 วิฮะอันนี้เหลือ 15 fix ตายตัวเลยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงละ ส่วนลูน่าฮะได้ base damage เพิ่มขึ้นนะครับ 10 หน่วย ส่วนมากจะตัว 1 ดาวนะและ Alchemist นะครับโดน nerf ไปในเรื่องของการ regen นะฮะ regen เลือดลดลงครึ่งต่อครึ่งเลย <laughs> จาก 60 เหลือ 30 80 เหลือ 40 นะฮะ 100 เหลือ 60 ในช่วงระยะเวลา ultimate นะฮะ ปรับ balance อื่นๆนะครับก็มังกร 5 ครับ เพิ่ม mana 100 เริ่มต้นปุ๊บไปเลย mana 101 skill ได้ก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับ ทุกตัวเลย ปกติเนี่ยจะเป็นใครก็ตามที่ไม่ได้เปิดผสานนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนได้ละ นากา 6 ครับ โดน nerf ไปในเรื่องของระยะการระเบิดของโล่ของนากานะครับที่ full นากา ระยะมันจะจาก 300 เหลือ 205 หรือระยะการโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับ Undead ครับก็ยังโหดเหมือนเดิม ผมว่ายังโหดเหมือนเดิม full Undead ครับปกติมันจะ summon skeleton มาใช่ไหมมันอยู่ได้ 12 วิ ตอนนี้เหลือ 10 วิแล้ว โดยรวมก็ยังโหดนะผมว่า 10 วิก็นานไปนะครับ สัก 5 วิฮะถึง 7 วิก็น่าจะกำลังดีนะ5ถึง7เพราะว่า skeleton ออกมาก็ปั่นป่วนอยู่อะและส่วนมากครับ 9 Undead ก็มักจะมี Specter ฮะ Specter ก็ skill โอ้โห เต็มพื้นที่ และในเรื่องของขั้นที่ 1 ขั้นที่2มาลด Max HP มาค่อนข้างเยอะครับ รวมๆกันก็เป็น 50 เปอร์อยู่นะฮะ แค่นั้นก็โหดแล้ว และนี่มา skeleton อีกนะอยู่ 10 วิก็น่าจะโหดเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตต่อไปฮะ Aghanim Shard เข้ามานะครับ ความสามารถก็คืออัปเกรด skill ของผู้ที่ถืออยู่นะครับ อย่างสมมติตัวเลเวล2หรือตัว 2 ดาว ถืออยู่ก็จะเป็น skill ของ 3 ดาวอะไรอย่างนี้นะ ความแรงประมาณนี้ครับ และวิธีการสร้างก็คือใช้ Soul of Booster นะครับ หาเม็ดเลือดแดงอันหนึ่ง แล้วก็สีฟ้า 3 อันนะครับ ได้ Aghanim Shard ต่อไปครับ Repair Tool ครับผู้ที่ถือไอเทมนี้เนี่ยปกติจะเป็นตัว mech นะ และตัว mech ถ้าครบ 3 ครับ เวลาชนะมันจะได้ที่สุ่มฟรีใช่ไหมแต่อันนี้เปลี่ยนไปนะครับ เหมือนว่าไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ แต่พอผู้ที่ถืออยู่ไม่ตายครับ มันจะได้ Dark Heart of Machine นะครับ โดยเจ้า Dark Heart of Machine เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่ามันสามารถอัปเกรดเป็น Heart of Machine หรือที่สุ่มปกติ หรือว่าจะอัปเกรดเป็นระดับ Golden Heart of Machine ก็ได้ครับ ก็คือ 6 เมกนั่นเองครับ นั่นก็แปลว่าเราสามารถเปิด Repair Tool มาเพื่อเก็บ stack ก่อนต้นเกม แล้วก็จะไปอัปเกรดที่หลังได้เหมือนกัน ปรับ balance ไอเทมต่อมาครับ Bloodstone นะครับ mana เริ่มต้นเนี่ย จากปกติ 80 เหลือ 40 แล้วนะฮะ หรือเข้าใจง่ายๆ คือ Energy Booster ที่ปกติมันใช้ 2 อันเนาะมันจะไม่ stack นั่นเอง Swift Blink นะฮะ ถูกลด Attack Speed ลงครับในแต่ละจัมเข้าไปจาก 30% เหลือ 25 นะครับ ส่วน Arcane Blink เนี่ย จาก 30%เป็น 40 ครับ damage ของเวทเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับในแต่ละจัมในแต่ละการ Blink นะฮะ Boots of Bearing นะครับ อันนี้ก็จะลดระยะออร่าฮะจาก 300 เหลือ 205 นะครับ ก็เหลือประมาณ 1 ช่องนั่นเอง แต่การ regen เนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับจาก 20 เป็น 25 ครับ ส่วนออร่าที่ส่งให้เพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการ regen นะ regen 25 HP ต่อวินาทีครับ รวมทั้งมันยัง immune ด้วยนะฮะ immune ในเรื่องของการ control นะครับ เพราะว่าเอา Trickster Cloak ครับที่ปกติเนี่ยมันจะป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดน Mind Control นะครับ อันนี้ก็คือสามารถส่งออร่าให้เพื่อนได้ฮะถ้าอัปเกรดเป็น Boots of Bearing นะครับ และสุดท้าย Relic ใหม่ฮะ Relic ที่อัปเดตเข้ามาเหมาะกับทีมที่เก็บ stack แพ้มากๆ หรือทีม Priest อะไรอย่างเงี้ยฮะเหมาะมากๆเลยก็คือ Malefic Raptor นี่ฮะความสามารถก็คือเวลาเราโดนความเสียหาย เวลาเราแพ้นะครับพูดง่ายๆเวลาเราแพ้เราโดน damage ใช่ไหมไอ้ damage ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะไปบวก XP เราแทนนะครับยิ่งใครเก็บ stack แพ้ตรงนี้ฮะก็จะเป็นตัวช่วยครับให้เราได้ XP ตอบแทนขึ้นมาครับยิ่งถ้าเล่นทีม Priest ด้วยนะครับที่แพ้แพ้ต้นเกมเก็บรอบแพ้ แต่เรามีทังโก้ฟื้นคืนเลือดอยู่นะครับก็จะมีเจ้า relic อันเนี้ยฮะได้ XP ฟรีมาด้วย แต่การคำนวณเนี่ยมันจะไม่คำนวณตาม damage นะครับอย่างเช่นอ่ะเนี่ยผมโดน damage ไป 8 นะครับมันจะได้ XP มา 4 เพราะว่าจะนับตามจำนวนตัวนะครับศัตรูเนี่ยมี 4 ตัวที่เหลืออยู่ เราก็จะได้แค่ 4 แต้มนะครับไม่ได้นับตาม damage นะ ของใหม่ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ และก็มีปรับ balance อันเดียวนะฮะ Unstable Stingray ครับ ปกติเนี่ยมันจะมีโอกาส 60%ที่จะได้สุ่มในตัวที่เลเวลน้อยลง 2 เลเวลฮะ และก็ในราคา 1 บาทในการสุ่มนะครับ ตอนนี้เหลือ 50%นะครับ ก็โอกาสน้อยลงเท่านั้นเองครับที่เหลือยังเหมือนเดิม เท่าที่เช็คแล้วก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไข่ยัง 60%เหมือนเดิม ฟักยากเหมือนเดิม <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ